เก็บเยอะนะเพื่อน,นเพื่อนน,อน,นี่สะอนนี่เ็ดสบู่สกัดจากสมุนไพรธรรมชาติเนะาะเ,เก็บปลวกออกได้เงาอันนี้นี่เก็บน้อไม้ตะปุติป,ตป,ปิอยู่นี่นี่นอมันขี้ร่ายก็เอาตัวได้มันยังอันนี้อยู่ห้องก็เเิ่บต้น เริ่มต้นลงนาผลลงนะอยู่ที่สวนของเราเองสวนฟาร์มโอน้ำใสเก็บยานาเอาโลดเนาะได้บงงามนะเออ เค็ตกระร่างรุดประจำตำแหนง่งเวลาออกมาสวนไปไปโหลดอันนี้คือต้นดูต้นดูทองกำไม้ขยุงเนาะ แวนอยากเบิดแล้วนี่ได้รำนะอามีนแม่ปาดอนนี้นหน้านอนนี่มันชิลาลนี่ปูดมัดแต่ว่าปูดปูดปูดซามสกีดพนกบลังมาเนาะตะกี้นะอืด<ก>ท่านก่อดไงมันก็นได้กิน,กนอืมเอาลูกม่ต้มไปเก่งเบิน มันโกนหน่อยลายก็กล้วยเกือบมับเนาะเกือบตุ้ยเพราะว่ามันแดดอากาศมันหอนแห้งปีนแผ่นปะคาเกือบกับตุ้ยไปเลย ยืนนั่งขานเขาา้าเขาสวนกล้วยไล่ฝนตัดไปเลยแล้วสรส้างก็กล้วยไปเลยเนาะ พุนมากก็คืนหม่ถาเก็บเห็ดปวกพนหวดต่อไปได้เก็บเพ็ดปวกเจอปลากรว,วยอืเอาไหมนยนวดสินได้นน่ตัดตัดไม่ปลาไว้